ใน อิน Podcast เราจะพาทุนเดินทางย้อนอดีต สู่เรื่องราวประวัติศาสตร์ไทย และประวัติศาสตร์โลก
แผ่นดินไทย ใครกล้ามาลุกล้ำ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าที่บ้านหนองจาน ชายแดนไทยกัมพูชา เคยเกิดเรื่องสะเทือนใจ เมื่อฝ่ายกัมพูชาสร้างป้อมทหาร ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของไทย แต่สุดท้ายป้อมนั้นถูกสั่งรื้อถอน แต่สิ่งที่อยู่ข้างในกลับทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องตั้งคำถาม มีเงินกัมพูชาเป็นปึกๆ ซ่อนอยู่ภายในป้อมนั้น และที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือการพบป้ายทะเบียนรถยนต์ของประเทศไทย กองเต็มไปหมด แต่ไม่มีเล่มทะเบียนหรือหลักฐานว่าเป็นของใคร คำถามคือ ป้ายทะเบียนเหล่านี้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร มันเป็นรถที่หายไปจากประเทศไทยใช่หรือไม่ หรือมีคนบางกลุ่มที่เกี่ยวข้องส่งออกปืน รถ หรือแม้แต่ข้อมูลที่อาจกระทบต่อความมั่นคง ไปอยู่ในป้อมของกัมพูชาเอง นี่ไม่ใช่แค่ประเด็นชายแดนธรรมดา แต่มันสะท้อนถึงการล้ำเส้นอธิปไตยไทย และยังโยงไปถึงปัญหาเครือข่ายผลประโยชน์ข้ามชาติ ที่อาจมีคนในเกี่ยวพันอยู่ด้วยก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะ เชื่อว่าป้ายทะเบียนเหล่านี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง